อยากได้เครื่องซักผ้าเหรอ ก็ให้ลูกแกซื้อให้สิวะตาชาญ
ตาอยู่บ้านทำสวนยางก็มีรายได้จากการกรีดยางทุกวันนะครับ ถ้าคนเราขยันนะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่จนหรอก แต่ถ้าคนเราขี้เกียจนะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็จน เชื่อตาสิ ยกสวนยางให้ทำแล้วแต่ก็ไม่ยอมทำกัน ดีแต่ขอทานเขาไปวันๆ ถ้าทำตัวขี้เกียจแบบนี้เหรอ ไม่มีทางรวยหรอก
แหมตาเฒ่าออกมาไลฟ์สดแหวกลูกสาวตัวเองหรือยังไง ทำไมล่ะสวนยางอ่ะก็จ้างเขาทำไปสิไม่เห็นต้องไปทำเองเลย นอนอยู่บ้านเฉยๆรอรับเงินสบายๆไม่ชอบหรือไง
นั่นสิ นอนรอรับเงินอยู่บ้านสบายๆ ไม่ชอบหรือไงวะตาแก่คนนี้
ดีมากที่เมียนะเข้าใจผัวไม่ยอมไปเข้าข้างพ่อตัวเอง และฝากเมียนะไปบอกตาเฒ่าด้วยนะไอ้เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าขอละอย่าออกมาไลฟ์สดแฝะตูอีกระวังเถอะเดี๋ยวตูเนี่ยจะต่อกลับให้หน้าหงายเลย
โอเคจ้า เดี๋ยวเมียเนี่ยจะไปบอกตาเฒ่าให้นะ
แค่ตูถอดเครื่องทำน้ำอุ่นออกอ่ะแกก็เอาไปนินทา ก็เครื่องทำน้ำอุ่นน่ะมันไม่ได้ต่อสายดินถ้าไฟรั่วขึ้นมาตอนที่แกไปอาบน้ำล่ะไฟจะช็อตแกตายห่าอะดิ
เฮ้อตาเฒ่าเอ้ย ถ้าแกไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็ไม่สมควรที่จะออกมาพูดแบบนี้เนาะ
ส่วนไอ้เครื่องซักผ้าที่ขนมาที่บ้านดงดอกนี้มันก็เป็นของ FC ผู้ใจบุญเขาบริจาคมาจะทิ้งไว้ที่บ้านกกอกเนี่ยก็กลัว FC ผู้ใจบุญคนนั้นน่ะเขาเสียน้ำใจ แกก็กลับไปอยู่กับเมียกับลูกแกแล้วนี้อยากได้อะไรอ่ะก็ไปขอลูกแกเองสิ
นั่นสิ แค่เครื่องซักผ้าเครื่องเดียวเองเนาะ ออกมาพูดนะให้เราเสียหายซะงั้น
ถ้าแกอยากจะได้เครื่องซักผ้าสัก10เครื่องอะนะก็ยังซื้อได้เลยก็เห็นนะน้องมึงอะไลฟ์สดด่าพวกเราอะอยู่ทุกวัน
ไลฟ์สดด่าพวกเราทุกวันแบบนี้ก็ได้หลายพันอยู่นะแต่ละคลิปอะ
ให้น้องมึงน่ะซื้อมาตั้งไว้หน้าบ้านเลยสัก10เครื่องถ้ามีคนมาถามว่าซื้อไว้ทำไมเยอะแยะก็ให้ตอบพวกมันไปว่าซื้อเอาไว้ให้หมามันถามนั่นแหละ
ชอบชอบชอบคุณผัวเนี่ยพูดถูกใจเมียมากเลยค่ะ
อย่าไปเสียดายเงินเลยไอ้น้องเมียเอ้ยซื้อให้ตาเฒ่าไว้ใช้สักเครื่องเถอะ ตาเฒ่าไปอยู่กับพวกมึงแล้วเนี่ยก็เลี้ยงดูให้มันดีๆหน่อยให้เหมือนตอนที่อยู่กับพวกตูนี้มีเงินใช้ตลอดตลอด มอเตอร์ไซค์ก็ถอยเงินสดซื้อทองใส่ก็ใช้เงินสดเห็นความแตกต่างกันไหมไอ้พวกน้องเมียทั้งหลาย
มันเลวบัดซบไหมเนี่ยไอ้จำเลยตัวนี้ตอนที่มันมาอยู่ใหม่ๆนะมันไม่มีอะไรมาเลยตาชาญนะก็ให้ทั้งที่อยู่ให้ทั้งสวนยางทำมาหากินมันยังไม่เคยสำนึกบุญคุณตาชาญเลย นี่ถ้าตาชาญมาฟังที่มันพูดแล้วนะน้ำตาแกจะไหลไหมเนาะและถ้าหลานๆของตาชาญนะมาฟังที่พ่อมันทวงบุญคุณกับตาแบบนี้ลูกๆมันจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ไม่อยากจะคิดเลยถ้าคิดไปแล้วเนี่ยหัวจะปวด
คอยดูเธออีกไม่นานหรอกกรรมที่มันได้ทำเอาไว้อะก็จะลงโทษมันเองกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อาณาจักรดงดอกของมันน่ะจะต้องโดนธรณีสูบในอีกไม่ช้า น้ำป่าที่ไหลหลากลงมาจะชะล้างความอัปรีณอาณาจักรดงดอกแห่งนี้ให้หมดไป จะไม่มีอะไรมาฝังกันได้ต้องพังราบเป็นนาบกองแน่นอน
กรรมใดที่ทำให้พ่อแม่เสียใจจนน้ำตาตกในผิดหวังเสียใจทั้งการกระทำและคำพูดที่ล้ำเลิกบุญคุณพ่อแม่ ลูกคนนั้นจะทำกินไม่ขึ้นชีวิตจะพบกับความวิบัติชิบหายในเร็ววันจำคำอาตมาไว้นะโยมจำเลยทั้งสอง
แหมอีฉันละอยากจะให้ตาชานะยึดสวนยางคืนจัง อย่างน้อยๆนะก็ยังมีรายได้เอาไว้ใช้ภายในครอบครัวหลังจากที่แกน่ะย้ายเข้าไปอยู่กับยายสมควรแล้ว หรือว่านี่จะเป็นวิบากกรรมของแกวะตาชาญโทษฐานที่กลับไปกลับมาไม่อยู่กับร่องกับรอยแบบนี้ ฮ่าจะน่าสงสารหรือว่าน่าสมเพชดีเนาะ
ใครที่ยอมให้คนอื่นมาต่อว่าแดกดันพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยอย่ามาเรียกตัวเองว่าเป็นคนอยู่อีกเลย นางเถิกนี่มันเกิดมาเพื่อเนรคุณพ่อแม่จริงๆส่วนไอ้ลูกเขยก็เลวพอๆกันไร้สำนึกไม่รู้จักบุญคุณคนสมควรแล้วที่น้องๆของมันเนี่ยขอตัดญาติขาดมิตรขาดจากความเป็นพี่น้อง
แค่เครื่องซักผ้าเครื่องใหม่อ่ะผัวมึงยังไม่มีปัญญาซื้อไว้ใช้เองเลยทำเป็นออกมาคุยโม้โอ้อวดใครเขาจะเชื่อมึงไอ้จำเลยขี้งกเอ้ย ทำบุญเอาหน้าเสนอหน้าว่าเป็นคนดีที่แท้ก็นักบุญจอมปลอมหลอกขอทานจากคนอื่นไปวันๆอย่างมึงทั้งสองตัวนะจะทำอะไรก็ไม่มีทางเจริญไม่มีทางสำเร็จหรอกคู่ผัวเมียลวงโลกนรกส่งมาเกิดจริงๆ
ปากดีปากเก่งจริงๆไอ้จำเลยตัวนี้ นี่ขนาดพ่อตามันนะมันยังไม่เว้นเลยอะ แบบนี้ไม่ให้เรียกว่าเนรคุณแล้วจะให้เรียกว่าอะไร อย่าดูจนอินกันมากไปนะครับคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับขอบคุณครับ